ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
นี่กัมพูชานะหันกระบอกปืนใหญ่มาทางประเทศไทยแล้ว มีรัศมีนะถึงประเทศไทยด้วยนี่ไง ไหนมึงบอกเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามตะกร้อไง นะไหนมึงซี้กันมากไหนไหนไหนมึงบอกว่าเคลียร์แล้วเคลียร์กันได้ไง เออ นะเคลียร์บ้านป้ามึงเนี่ยมึงหันกระบอกมาจ่อหน้าบ้านมึงแล้วเนี่ย นะ แล้วบอกเออเราต่างคนต่างถอยแล้วแล้วเรากบคูเลตให้กบคูเลตเสร็จเดี๋ยวกูไปตั้งป้อมยิง หันหน้ามาทางมึงเนี่ยนะ เออเอาไงล่ะ นะก็จ่อกันไปจ่อกันมาเนี่ยนะ อุ๊งอิ๊งก็บอกอ๋อหันมาทำไมเหรอคะหันเจรจาไปเอาปืนจ่อไปเนี่ย เออ นะเขาคงจะเป็นมิตรกับมึงหรอกนะอุ๊งอิ๊งนะเขาคงจะสันติกับมึงหรอก นะ ในขณะที่เห็นไหมเขมรนี่มึงชิงความได้เปรียบตลอดการทหารนะเขาเหนือเรากว่าเยอะ นะบอกจะตัดน้ำตัดไฟกูชิงตัดก่อนเลยเห็นไหม เออ นะครับเพราะผู้นำเขา อันนี้ไงเหนือกว่าอุ๊งอิ๊งเยอะเลยไงเขาก็เลยการข่าวรั่วไหลหมด นะมันเป็นเพราะอะไรอ่ะ ฮะ นะครับถ้าไม่มีไส้ศึกไส้สนกลในมันเป็นเพราะอะไร เออ นะบอกจะตัดน้ำตัดไฟกูชิงตัดก่อนเนี่ย การข่าวการอะไรมันหลุดไปได้ไง เออบอกจะปิดด่านกูปิดก่อนอย่างเงี้ย เออกูชิงปิดก่อนเลยมึงจะไม่ต้องมาปิดกูกูปิดก่อนเลยอย่างเงี้ย นะ กูตั้งปืนใหญ่ก่อนเลยอย่างเงี้ยเออ นะเขาอยากจะสันติกับมึงมาแล้วนะนะเราต้องเจรจาด้วยความสันติค่ะเราต้องพูดคุยด้วยความสันติ เออสันติกับมึงมาแล้วนะ นะปืนมาจ่อกับบาลมึงอ่ะ เออ ปืนใหญ่ด้วยนะไม่ใช่ปืนธรรมดานะ <laughs> ยิงทีบ้านกระจุยกระจายอ่ะเนี่ยเขาถึงได้ต้องการบังเกอร์อะไรต่างๆไม่รู้จะยิงตอนไหนหรอก นะมึงรู้เหรอเขาจะยิงไม่ยิงมึงรู้เหรอมึงไว้ใจมันได้เหรอ ฮะเกิดก็ยิงโป้งปังโป้งปังขึ้นมาทำไง เออ นะครับมึงมัวแต่ว่าอาจะเปิดด่านให้ตรงกันค่ะเปิดด่านให้ตรงกัน นะมัวแต่จะชี้แจงแล้วไม่ยิงกันทำไมคะต้องไปชี้แจงหน่อยค่ะเงี้ย มึงจะมัวแต่มาชี้แจงชี้แจงเลยเนี่ย โอ้เขาเอาปืนมาจ่อหน้าบ้านมึงแล้วเนี่ย นะมึงชี้แจงต่อหน้าลูกปืนสิ มึงกล้าไหม เออ นะไหนบอกเพื่อนกันซี้กันสนิทกันไง ญาติฮุนเซนอ่ะ เออ ไหนบอกเคลียร์ได้เคลียร์กันได้ไง เอาปืนมาจ่อหน้าบ้านมึงแล้วเนี่ยมึงเคลียร์ไปสิมึงไปเคลียร์กับลูกปืนสิไปยืนนอกต่อหน้าลูกปืนอ๋อไม่เป็นไรค่ะเราต้องชี้แจงเราต้องเราต้องชี้แจงกับฮุนเซนค่ะแต่ฮุนเซนเข้าใจผิดค่ะอย่างเงี้ย เออ นะมึงชี้แจงนี่ไป เออ ชี้แจงกับลูกปืนใหญ่มึงกล้าไหมนะ โอ้โห นะอุ๊งอิ๊งเอ้ยเขาหยามเกียรติเราขนาดนี้หยามไทยขนาดนี้มึงยังไม่รู้เรื่องรู้ราว นะเอาปืนมาจ่อประเทศไทยมึงคิดได้ยังไงวะ เออ นะครับ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ